จาก อี พี ที่แล้วค่ะ นางเอกก็เกิดการผิดพลาดโดยการลื่น เกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดในขณะที่เธอกำลังจะไปเอาธงเบอร์หนึ่งโชคดีนะคะที่พระเอกของเรามาช่วยเธอไว้ได้ทัน และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในซีรีส์เกาหลี My Husband อี พี ที่ แปด ค่ะซีรีส์ได้เปิดฉากมาตอนที่มินฮวาและพักซูมินกำลังไปอยู่ที่ริมสระก็เพื่อที่จะไปเอาธงเบอร์หนึ่งแต่มินฮวาเองก็ไม่ลืมแซวสร้อยที่อยู่กับคอเธอแต่เมื่อทั้งคู่ค่ะวิ่งลงไปดูก็พบว่าธงเบอร์หนึ่งได้หายไปแล้วแสดงว่ามีคนต้องหยิบไปแล้วแน่ๆทางด้านนางเอกก็หวัดกินไปเลยค่ะเพราะด้วยการที่นางเอกเนี่ยไปจมน้ำและเธอก็ได้บอกกับฮียอนว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ชายมาบอกว่าอยากเป็นผืนดินให้กับเธอเขาคิดยังไงล่ะคะผู้ช่วยยางค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นมินฮวาแน่ๆที่นางเอกถามเธอก็เลยให้ความคิดกับนางเอกว่างั้นก็ลองไปถามมินฮวาดูว่าเขาคิดยังไงกับเธอไหนๆก็ได้ธงเบอร์หนึ่งแล้วนี่นาแต่ถ้าว่าภายในใจของนางเอกเนี่ยไม่อยากนอนกับมินฮวาแบบสุดๆเลยค่ะและนางเอกก็ได้คิดเรื่องราวย้อนกลับไปในอดีตค่ะซึ่งซูมินเนี่ยได้นอนรถบ้านส่วนเธอได้นอนเต็นท์และมินฮวาได้นอนถุงนอนในคืนนั้นเองค่ะมินฮวาและเธอก็นอนไม่หลับอีกทั้งทั้งคู่ก็ยังซัดไปหลายแก้วเธอก็เลยคิดค่ะถ้าเกิดคืนนั้นเป็นของซูมินก็คงจะดีสินะเมื่อนางเอกเดินออกมานะคะก็มาเจอกับพระเอกเขาก็ได้ดูนางเอกค่ะว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้กลัวตายนะแต่เธอกลัวอนาคตมากกว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตร่วมกับมินฮวาหลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ได้ออกมาเดินเล่นโดยที่นางเอกเอาธงเบอร์หนึ่งติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะเขาก็เลยสงสัยค่ะว่าไอการที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยมันภาคภูมิใจมากนักหรอเธอบอกว่าอันที่จริงก็ไม่ได้ภาคภูมิใจอะไรหรอกนะแต่ทว่ามินฮวาใช้ลูกไม้แบบตื้นๆนั่นก็คือการซื้อสร้อยให้สาวๆและเธอเองก็เคยเจอมาที่สำคัญสร้อยของซูมินสวยกว่าสร้อยเธอแต่เธอก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรนะเพราะอย่างน้อยที่สุดแผนของเธอก็ดำเนินการไปได้และนางเอกค่ะก็ได้ถามพระเอกว่าสรุปว่าคุณจะเป็นพื้นดินหรือเป็นอะไรให้ฉันนะทางด้านซูมินเองตอนนี้ก็กำลังจะเป็นบ้าเลยค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยไล่แย่งธงเขาไปทั่วในขณะนั้นเองค่ะที่ซูมินกำลังแย่งธงเบอร์สี่จากพนักงานคนหนึ่งสายตาของซูมินเองก็ไปเจอนางเอกเข้าแต่ในขณะนั้นเองค่ะนางเอกก็รีบเก็บรักษาธงเบอร์หนึ่งไว้อย่างดีในตอนนั้นเองค่ะนางเอกกำลังเผลอซูมินก็มาโจมตีจากด้านหลังนางเอกก็ไม่ใช่ย่อยนะคะต่อไปนี้ฉันจะไม่ยอมเธอแล้วโดยใช้มือเนี่ยหยุมไปที่หัวแล้วก็จับหัวซูมินค่ะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเอาซะมึนไปเลยนะคะโทษทีนะจ๊ะซูมินสร้อยข้อมือของฉันมันติดผมเธอทนหน่อยแล้วกันซัดซะซูมินเนี่ยลงไปกองกับพื้นเลยค่ะแล้วนางเอกก็บอกต่อไปนะคะว่าเธอคงไม่โกรธฉันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเกมนี่นาแต่ถ้าว่าตอนนั้นค่ะนางเอกก็เดินออกมาแล้วก็ไม่ทันระวังตัวซูมินก็เลยเข้ามาหยุมหัวนางเอกแล้วก็สะบัดนางเอกลงพื้นและแล้วค่ะซูมินก็ได้ธงเบอร์หนึ่งไปนางเอกก็เลยคิดว่าคนแบบนี้เนี่ยคงเลี้ยงไม่เชื่องแล้วสินะซีรีส์ก็ได้ตัดมาในช่วงรอบกองไฟค่ะจีฮยอนได้เป็นพิธีกรแล้วก็ประกาศว่าใครได้ที่หนึ่งให้กรุณายืนขึ้นเพื่อนๆทุกคนค่ะก็ตบมือเฮฮากันเสียงลั่นเลยค่ะเพราะอยากรู้ว่าใครได้ที่หนึ่ง มีแค่ซูมินกับนางเอกนะคะ ที่วางมาดนิ่งเฉย และแล้วค่ะ นางเอกก็ยืนขึ้น แล้วก็บอกว่าเธอได้ที่หนึ่งธงเบอร์หนึ่งได้มายังไงล่ะคะ ในตอนนั้นค่ะ ภาพก็ได้ตัดไปในอดีต ขณะนั้นค่ะที่นางเอกล้มลง แล้วนางเอกก็ยืนขึ้นค่ะ เพื่อที่จะหยุมหัวซูมิน เธอจะไม่ยอมซูมินอีกต่อไป แล้วเธอก็จะเอาธงที่หนึ่งมาเป็นของเธอให้ได้ หยุมไปหยุมมานางเอกก็เป็นฝ่ายชนะค่ะ ในเวลาต่อมาค่ะ ในขณะที่นางเอกกำลังล้างมืออยู่ซูมินก็เดินเข้ามา แล้วก็มาต่อว่านางเอกนะคะ เดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอไม่ยอมฉันเหมือนแต่ก่อนฮาจีวอน เธอก็รู้นี่ว่าฉันจุกจิกเรื่องที่นอน นางเอกได้บอกกับซูมินว่า เพราะเมื่อก่อนฉันเคยเสียสละให้เธอมากเกินไปนะสิ นางเอกได้บอกต่อไปค่ะว่าซูมินเธออย่ามาแอ๊บแบ๊วนะ แล้วอย่ามาคิดว่าของของฉันเป็นของของเธอ เพราะในอนาคตฉันจะต้องแต่งงานกับมินฮาวา ซูมินก็บอกกับนางเอกว่าก็ช่วยไม่ได้เธอสละให้ฉันเอง นางเอกก็ได้ตอบกับซูมินค่ะว่าตอนนี้เธอไม่คิดที่จะเสียสละอะไรแล้ว และฉันเองก็ไม่ได้ชอบเธอเหมือนแต่ก่อนด้วย หลังจากนั้นค่ะนางเอกก็เดินมาแล้วก็มาเจอกับพระเอก เธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับซูมินให้กับพระเอกฟังนะคะ แล้วเธอก็บอกว่าทำไมเรื่องแย่ๆต้องเกิดขึ้นกับเธอด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอก็ไม่ได้เป็นคนผิดซะหน่อย พระเอกก็ปลอบใจนางเอกนะคะ ว่าเขารู้ว่าสิ่งที่นางเอกทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่านางเอกเป็นคนดีเกินไป ทั้งหมดที่นางเอกทำค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นแรงกดดันให้ซูมินอ่อยมินฮาวา แล้วก็ดำเนินไปตามแผน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆสิคะ มินฮาวา ที่กำลังนั่งเล่นอยู่รอบกองไฟกับเพื่อนๆ ตาของมินฮาวาก็ไปเจอกับซูมินค่ะ และเธอก็อ่อยสุดฤทธิ์เลยนะคะ แบบว่าตามฉันมานี่ ซูมินอ่อยซะขนาดนั้น มินฮาวาก็ได้เดินตามไปเลยค่ะ มินฮาวาก็เลยบอกซูมินค่ะ ว่าเราไปคุยกันหน่อยไหม ซูมินก็แกล้งทำเป็นใส่ซื่อนะคะ พร้อมกับบอกมินฮาวาว่ารู้ได้ยังไงคะว่าฉันต้องการคุยกับคุณ ผมจะไม่รู้ได้ยังไง เพราะว่าคุณซูมินดูเหมือนมีอะไรในใจและมินฮวาเองค่ะ ก็ได้พูดกับซูมินว่าอยากจะนอนกับฉันไหม พร้อมกับเอื้อมมือไปแตะหน้าซูมิน แต่ทว่าเธอก็ปัดมือออก พร้อมกับบอกว่าจะนอนได้ยังไงล่ะ ในเมื่อคุณมีจีวร มินฮวาได้พูดต่อไปว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือเปล่า ที่ทำให้ผมนั้นเห็นคนตรงหน้าสำคัญมากกว่า หลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มจุดไฟเผาไปทั่วร่างทั้งคู่ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจูบกัน อีกด้านหนึ่งนางเอกก็ได้เห็นทั้งหมด เธอดีใจมากๆที่แผนทุกอย่างสำเร็จ แต่ทว่าน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา และแล้วค่ะ ก็มีมืออันใหญ่โตมาปิดตาของนางเอก เพื่อที่จะไม่ให้นางเอกดูภาพบาดตาบาดใจ พระเอกได้บอกว่าเมื่อคิดจะขึ้นหลังเสือและมีการต่อสู้เกิดขึ้น ทุกคนนั้นก็ต้องมีบาดแผลเป็นธรรมดา และการลงหลังเสือมันก็แสนจะยาก เพราะคุณเองเลือกที่จะต่อสู้แล้ว และคุณก็ต้องชนะมันให้ได้ แทนที่นางเอกจะดีใจ แต่ทว่าเธอก็ร้องไห้ออกมา ตัดภาพมาที่ผู้ช่วยยังและฮียอนค่ะ ทั้งคู่ก็ได้มาเดินเล่น แต่ทว่าทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาด ฮียอนเนี่ยบอกกับผู้ช่วยยังนะคะ ว่าเธอจะไปดูให้เห็นกับตาเสียงกวางเอลหรือเปล่า ผู้ช่วยยังก็บอกว่าไม่ต้องเลยกลับบ้านพักเราดีกว่า ในเช้าวันต่อมาค่ะ มินฮวาก็ได้มาต่อว่านางเอกว่านางเอกเนี่ยนอนสบายอยู่ในรถแคมปิ้งคาร์ไม่เหมือนฉันเลยที่นอนในเต็นท์เธอก็เลยบอกกับมินฮวาว่าคุณนอนอยู่ในเต็นท์จริงหรอ เพราะเมื่อวานเธอเอาถุงร้อนไปให้กับมินฮวา แต่ทว่ามินฮวาก็ไม่ได้อยู่เต็นท์ ฉันแค่อยากรู้ว่าเมื่อวานนายหายไปไหนมา แต่ทว่ามินฮวาก็เปลี่ยนเรื่องค่ะ ว่าซูมินอยู่ไหน นางเอกก็เลยบอกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อคืนเธอทะเลาะกับซูมิน และมินฮวาค่ะ ก็ได้ชวนนางเอกไปทานข้าวเช้า แต่สายตาอีกคู่หนึ่งกำลังจดจ้องทั้งคู่ นั่นก็คือซูมินค่ะ เธอเองก็รู้สึกไม่พอใจมินฮวากับนางเอกสักเท่าไหร่ และภาพก็ได้ย้อนกลับไปในเวลาที่ทั้งสองคนได้เสร็จกิจกรรมเข้าจังหวะ มินฮวาเองได้ขอให้ซูมินเก็บเรื่องราวในคืนนี้เป็นความลับสุดยอด เพราะว่าเราทั้งคู่อยู่ข้างกายของจีวอน ซึ่งมันไม่ควรที่จะพูดออกไป ควรที่จะเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้เป็นความทรงจำที่สวยงามจะดีกว่า ในเวลาต่อมานะคะ ทุกคนก็ได้นั่งรถทัวร์กลับมาค่ะ พระเอกก็ได้สบตากับนางเอก พระเอกก็คิดในใจนะคะ ว่าแผนที่นางเอกวางเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ โดยการส่งซูมินให้ถึงมือมินฮวานางเอกก็เลยคิดว่าแทนที่ซูมินกับมินฮวาจะรักกัน แต่ทำไมมินฮวาถึงมาเอาใจเธอ ทางด้านซูมินเอง เธอก็กำลังคิดแผนที่จะเอามินฮวามาเป็นของเธอให้ได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ มินฮวาและซูมินก็ได้รับหน้าที่ไปร้านเจมาร์กแต่ทว่ามินฮวาก็ไม่อยากไปค่ะ เลยขอร้องให้นางเอกไปแทน นางเอกก็เลยบอกว่าตอนนี้ฉันทะเลาะกับซูมินอยู่ ก่อนที่ซูมินจะเดินออกไปค่ะ เธอก็ได้มอบจดหมายเล็กๆให้กับนางเอก ในเนื้อความนั้นนะคะ เขียนว่าเธอขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เธอจะทิ้งฉันไปจริงๆหรอ ครึ่งชีวิตของฉัน นางเอกก็ได้บอกกับพระเอกไปนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้เห็นจุดจบชีวิตของเธอด้วยตาของตัวเอง เธอจะไม่เชื่อเลย และเธออาจจะหลงเชื่อถ้อยคำที่แสนหวานของซูมินที่เขียนมาก็ได้ เธอก็เลยส่งจดหมายให้กับพระเอกค่ะ พระเอกก็ยังชมเลยนะคะว่าซูมินเนี่ยเขียนได้ดีเลย ทางด้านมินโฮค่ะ เชฟหนุ่มก็ได้คิดทบทวนเกี่ยวกับคำพูดของพระเอก พระเอกได้พูดว่าชีวิตของเขาเหมือนดั่งนิยายที่ถูกเขียนด้วยมือขวา แต่ทว่าคังจีวอนจู่ๆก็โผล่ขึ้นมา ในชีวิตของเขาแล้วก็ถูกเขียนด้วยมือซ้าย มันเป็นคำเขียนที่สวยงามทำให้เขาละสายตาออกไปไม่ได้ แต่ต่อไปในอนาคตอีกสิบปี คุณคงมีชีวิตยืนยาวกว่าผมใช่ไหมอึนโฮ พอพูดเสร็จแล้วค่ะ พระเอกก็ฟุกลงกับโต๊ะ ตัดภาพมาที่ซูมินและมินฮวานค่ะ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ซุปเปอร์กันทั้งคู่นะคะ แต่ในขณะที่ทำงานซูมินก็ไม่ลืมอ่อยมินฮวาค่ะ ทำให้มินฮวาเนี่ยเดินไปที่ห้องเก็บของตามซูมินไปติดๆ หลังจากนั้นค่ะซูมินก็ได้เขียนอะไรบางอย่างให้กับมินฮวา แล้วนั่นล่ะค่ะมันก็ทำให้มินฮวาถึงกับตาโต ทางด้านผู้ช่วยยางเองค่ะก็เดินมาขอบคุณหัวหน้าอีที่ให้ทำโปรเจกต์นี้ขอบคุณที่ผลักดันเธอหัวหน้าอีก็บอกว่าแค่ขอบคุณอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากตัดภาพมาที่ store ค่ะซูมินกับมินฮวาก็กำลังจะเริ่มบรรเลงเพลงรักนะคะซูมินก็เลยมีโอกาสถามมินฮวาค่ะว่าจะเอายังไงกับเธอกันแน่มินฮวาก็บอกว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนไงล่ะแต่ทว่าซูมินก็ไม่ยอมสิคะผลักมินฮวาไปหลังจากนั้นค่ะก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายกับลูกค้าคนหนึ่งที่กำลังแพ้อาหารอย่างหนักเพราะเขาเองกินตอกเข้าไปค่ะแล้วก็ไม่ได้เห็นป้ายสารก่อภูมิแพ้มินฮวาค่ะก็ได้หันไปมองซูมินค่ะเพราะว่าซูมินเนี่ยรับอาสาจะไปเอาป้ายนี้ที่รถแต่ทว่าซูมินก็มาเล่นจ้ำจี้กับเขาที่โรงพยาบาลค่ะภรรยาของผู้เสียหายก็ได้ด่ามินฮวาเละว่าบริษัทออกใหญ่โตทำไมทำเรื่องผิดพลาดในขณะที่ซูมินและมินฮวาออกมาค่ะซูมินก็ได้บอกว่าทำไมไม่รู้ตัวเลยนะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้แล้วก็ดันจะไปกินอะไรแบบนี้เข้ามันก็เลยเกิดเรื่องนะสิและทำไมคุณมินฮวาต้องเอาเงินปิดปากพวกเขาด้วยมินฮวาก็บอกว่าเรื่องแค่นี้มันเรื่องจิ๊บๆน่ะไม่เป็นไรหรอกถ้ารู้ถึงบริษัทพวกเราอาจจะเดือดร้อนว่าเขาเองนั้นได้ปันผลจาก ที เค ยู แต่ทว่าในตอนนั้นเองค่ะข่าวก็ได้ประกาศขึ้นมาว่าผู้บริหาร ที เค ยู ได้หนีออกนอกประเทศแล้วเช้าวันต่อมาค่ะมินฮวาได้พูดกับนางเอกค่ะว่าตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรแล้วการลงทุนมันพังยับและความคิดของมินฮวาก็ได้เปลี่ยนทันทีว่าคนที่เขาจะเกาะแน่นๆก็คือนางเอกเริ่มด้วยการที่เข้ามาตัดสัมพันธ์กับซูมินมินฮวาได้บอกกับซูมินว่าเขารักเธอแต่ทว่าเขาก็ต้องแต่งงานกับจีวอนจากนั้นค่ะก็พานางเอกไปดื่มโซจูแล้วก็ขอนางเอกแต่งงานในเวลาต่อมาค่ะนางเอกก็ได้มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับมินฮวาให้กับพระเอกฟังนางเอกได้บอกว่ามินฮวาขอเธอแต่งงานแม้แต่สตางค์แดงเดียวก็ยังไม่มีให้เธอถ้าเป็นเมื่อก่อนในสมัยอดีตที่เธอแต่งงานเป็นเพราะว่าเธอรักและเธอสงสารมินฮวาแต่ถ้าว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่หลังจากนั้นค่ะนางเอกกับพระเอกก็มาเจอสถานที่ที่แมวส้มอยู่เธอก็เลยคิดถึงแมวส้มเมื่อถึงยิมยูโดนางเอกก็ได้บอกว่าเธอเองนั้นได้เคยเลี้ยงแมวส้มตัวหนึ่งไว้ที่นี่และเธอเองก็ได้อยากพาแมวส้มกลับมาที่บ้านแต่ก็นั่นล่ะค่ะเธอกลัวเลี้ยงเราไม่เต็มที่แต่ทว่าวันหนึ่งแมวก็ได้หายไปในหน้าหนาวพระเอกได้บอกว่าเขาเองได้ปลดประจำการเร็วขึ้นเพราะว่าได้ช่วยแมวส้มเอาไว้ในปี สองพันห้า ในฤดูหนาว นางเอกก็สบตาพระเอกแล้วก็รู้ขึ้นมาได้ทันทีค่ะว่าแมวส้มที่เธอเล่นในบ้านของพระเอกนั้นคือน้องแมวสีส้มที่เธอให้อาหารที่มหาวิทยาลัยหลังจากนั้นค่ะนางเอกก็เลยรีบมาหาแมวส้มนางเอกก็เล่นกับแมวส้มส่วนพระเอกของเราก็นั่งอมยิ้มไปละค่ะแล้วก็เผลอบอกรหัสเข้าบ้านให้กับนางเอกของเรารู้เลยค่ะก็ที่ให้รหัสเนี่ยไม่มีอะไรนะคะก็เผื่อว่านางเอกอยากจะเล่นกับแมวส้มนางเอกได้บอกกับพระเอกว่าอันที่จริงเธอก็รู้แล้วแหละว่ามินฮวาเนี่ยคงไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆและพักมินฮวาเองก็ได้ขอแต่งงานกับเธอแบบลวกๆแต่ตอนนั้นเนี่ยพอเธอรักเขามาก ตอนนี้หยีไม่ไหวแล้วแหละ จากนั้นค่ะภาพก็ได้ตัดไปที่โดรนที่แปลสัญลักษณ์ตัวอักษรเป็น Spring Day และคำพูด Will you marry me และมินฮวาค่ะ ก็ได้นั่งคุกเข่าแล้วก็เอาแหวนออกมาขอเธอแต่งงาน นางเอกค่ะได้รับคำขอแต่งงาน โดยที่มีพระเอกซูมินและจีฮยอนรวมถึงผู้ช่วยพักเป็นสักขีพยานอยู่ แต่ทว่าเธอเองก็ได้สะบัดหน้าไปที่ซูมิน แล้วก็เย้ยหยันว่า เอาสิซูมินทำให้ฉันเห็นมาแต่งงานกับสามีของฉันหน่อยนะ